สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่นะ วันนี้แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ขาพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปเป็นราคาใหม่นะคะพี่1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าจัดพิเศษไปเลยค่ะพี่รอบเย็นสำหรับวันนี้นะคะพี่จ๋า1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ นี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ขา 0849158065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ วันนี้แม่บ้านมีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่ขา1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ นี่เป็นหมายเลขที่1ค่ะ เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่พระปิดตานะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300บาทนะคะพี่นะ พระปิดตาด้านหลังมียันนะคะพี่จ๋าเป็นการคุกลักไว้ค่ะพี่ เป็นการลงรักไว้นะคะพี่ขาปิดตาหลังยันหมายเลขที่1ค่ะพี่300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่2เป็นซุ้มกอค่ะพี่ ซุ้มกอเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋านี่เป็นซุ้มกอเก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จ๋าซุ้มกอเนื้อหาเก่าๆค่ะแบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋ารูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลขที่3เป็นรูปถ่ายค่ะพี่ รูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่จ๋า2512ค่ะเป็นรูปถ่ายติดกระจกนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่ รูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลขที่3นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300บาทจ้ะ หมายเลขที่4เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นสร้างโรงเรียนค่ะ ปู่โต๊ะนะคะพี่ขามีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะ300บาทค่ะพี่เป็นเหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นสร้างโรงเรียน300บาทค่ะ หมายเลขที่5ค่ะพี่จ๋า5เป็นพระถ้ำเสือค่ะ พระถ้ำเสือนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่ที่เป็นพระถ้ำเสือพิมพ์เล็กนะคะพี่ค่ะองค์เล็กๆนะคะพี่เก่าสวยไปเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่300บาทจ้ะ2องค์500บาทนะคะพี่นะเป็น ราคาพิเศษของวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่เป็นพระถ้ำเสือนะคะพี่ขา300บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่6ค่ะ6เป็นพระลีลานะคะพี่จ๋าเป็นลีลาเม็ดขนุนค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่ราคาแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่ขาถูกอกถูกใจเลือกกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ขาโปรพิเศษ สำหรับวันนี้นะคะพี่จ๋าแม่บ้านแบ่งปันพี่ FC เนาะพี่เนาะอ่ะหมายเลขที่7ค่ะ7เป็นเหรียญโสธรนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพระพุทธโสธรค่ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เป็นเหรียญปี09นะคะพี่ขาเหรียญพระพุทธโสธรค่ะ เหรียญปี09นะคะพี่ เก่าๆเลยจ้ะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเหรียญพระพุทธโสธรปี09ค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่8ค่ะ8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เนื้อหามาแบบนี้ค่ะเก่าๆนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าใต้ฐานนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีรอยจานไหมนะคะพี่น่าจะมีรอยจานค่ะพี่นี่ค่ะมีรอยจานนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะพี่หมายเลขที่8แบ่งปันอยู่ที่ เลข8แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ปู่ทิมนั่งพานนะคะพี่จ๋า ปี2518ค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานปี18พร้อมเลี่ยมค่ะพี่หมายเลขที่9นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่300บาทค่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หมายเลขที่10ค่ะ10เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อพิมพ์สองหน้าแบบนี้นะคะพี่ เก่าสวยค่ะเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะจ๊ะพี่จ๋าที่300บาทจ้ะ หมายเลข11ค่ะ11เป็นเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆนะคะพี่ เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะ นี่นะคะแบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อพระพรหมนะคะพี่ขาหลวงปู่ดู่ค่ะพี่เก่าสวย300 บาท2องค์500นะคะพี่นะอ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข12ค่ะ12เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋านางพญาพิมพ์ใหญ่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC นะคะพี่น่าอยู่ที่300 บาทค่ะพี่เป็นนางพญานะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่องค์นี้เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่จ๋า3องค์ 1,000 เอ้ยแบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่300 บาทนะคะพี่ขาเป็นโปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะคะพี่นะอ่ะนี่เลยค่ะพี่นางพญานะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่300 บาทหมายเลข12ค่ะ13นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ รูปหล่อเก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะหน้าตามาแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทนะคะพี่จ๋ารับ2องค์ลดเพิ่มไป500 บาทไปเลยค่ะพี่ เก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะเก่าสวยนะคะอ่ะหมายเลข14ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะคะพี่ เนื้อดินเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเนื้อดินค่ะ นี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะคะ แบ่งปันให้พี่ FC เลยค่ะพี่ที่300 บาทจ้ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ 0849158065 นะคะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะหมายเลขที่15ค่ะพี่เป็นเหรียญพระบรมธาตุปี2468นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะเหรียญพระบรมธาตุ2468ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาพศลึกสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่ราคาแบ่งปันอยู่300 บาทนะพี่จ๋า นี่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญพระบรมธาตุนะคะพี่จ๋าปี2468 400 บาทค่ะเอ้ย300 บาทค่ะพี่อ่ะหมายเลข16ค่ะ16เป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันรุ่นแรกค่ะพี่2511นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อย้อยค่ะพี่เป็นเสมาหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันนะคะพี่จ๋า จังหวัดสระบุรีค่ะพี่ พ่อย้อยวัดอัมพวันนะคะพี่จ๋าหมายเลข16ค่ะด้านหลังเป็นหลวงพ่อขาวนะคะพี่จ๋าอ่ะเก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อย้อยหลังหลวงพ่อขาววัดอัมพวันปี 2511 300 บาทค่ะหมายเลข17นะคะพี่ขา17เป็นรูปหล่อค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อครนนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋า สุดคุ้มนะคะพี่น่าถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่สำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะพี่ขา นี่เลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อครนค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขา อ่ะหมายเลขที่17ค่ะ17นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ18เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อชินนะคะพี่เป็นขุนแผนเนื้อชินตะกั่วเก่าๆมาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระขุนแผนเนื้อชินค่ะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะ เป็นเนื้อหาเก่าๆนะคะ นี่ค่ะหมายเลข18นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ19เป็นพระวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะพี่ เก่าๆนะคะ แบ่งปันพี่ FC นะจ๊ะพี่จ๋ายันหลังติดชัดสวยประมาณนี้ค่ะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำ300 บาทค่ะ ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะ20เป็นพระกิ่งคองตะเคียนมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋าเป็นกริ่งคองตะเคียนค่ะพี่ นี่ค่ะเกาสวยนะคะพี่จ๋าพระกิ่งคองตะเคียนค่ะ อักขระลายยันเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะพี่ อ่ะกิ่งคองตะเคียนพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่คะแบ่งปันที่พี่ FC เลยค่ะพี่ที่300 บาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่21ค่ะเป็นตะกรุดหนังเสือค่ะพี่จ๋า ตะกรุดหนังเสือนะคะพี่ นี่เลยค่ะเป็นตะกรุดหนังเสือเก่าๆนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่400เอ้ย300 บาทค่ะพี่นี่นะคะ300 บาท2องค์500ไปเลยค่ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่22ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะพี่นะ องค์เล็กนะคะพี่ขาสีเขียวค่ะพี่องค์นี้ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่จ๋า ด้านหลังนะคะพี่ขามีชื่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะนี่เลยค่ะอ่ะหมายเลข23เป็นปิดตาปู่โต๊ะนะคะพี่ขาอ่ะฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีด้านหลังเป็นยันดวงนะคะพี่จ๋า เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นะฝังตะกรุด1ดอกนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ปิดตาปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋า400 บาทหมายเลข23ค่ะ24ค่ะพี่เป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่เป็นปิดตาตุ๊กตาเล็กนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่จ๋าวันนี้นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่300 บาททุกรายการนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่รับ2องค์ลดไปเลยค่ะพี่จ๋าเพิ่มเติมไปที่500 บาทนะคะพี่จ๋าเลือกได้เลยค่ะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋านี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะปิดตาตุ๊กตาเล็กค่ะพี่หมายเลข25นะคะพี่จ๋า25เป็นพระเนื้อดินข้างเม็ดหลวงพ่อกวยค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินข้างเม็ดค่ะพี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่พระเนื้อดินข้างเม็ดนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะข้างเม็ดหลวงพ่อกวยค่ะอ่ะหมายเลข26นะคะพี่จ๋าพระวัดพลับพิมพ์วันทาค่ะพี่300 บาทจ้ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่เป็นวัดพลับพิมพ์วันทาเก่าสวยไปเลยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500นะคะพี่จ๋าลดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะคะพี่นะอ่ะนี่เป็น พระวัดพลับพิมพ์วันทา300 บาทค่ะหมายเลข27ค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะคะพี่อ่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองค่ะพี่ หมายเลขที่27นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่จ๋า27นี้300 บาทค่ะพี่2องค์500 บาทมีเก็บปลายทางนะคะพี่ต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะนี่นะคะพี่อ่ะหมายเลขที่28ค่ะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋าพี่ชมเนื้อว่านองค์นี้เก่าๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะพี่ เก่าสวยจ้ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะรายละเอียดนะคะพี่ขาได้ประมาณนี้ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังมีแร่โรยนะคะพี่จ๋าแร่โรยแบบนี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ หมายเลข29ค่ะพี่ เป็นพระผงนะคะพี่ขาพิมพ์สมาธิค่ะพี่นี่ค่ะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมสมาธินะคะพี่จ๋าพี่ชมเนื้อนะพี่นะ เก่าสวยไปเลยนะคะพี่จ๋าพระผงพิมพ์สมาธิค่ะพี่ นี่ค่ะพี่300บาทจ้ะ เก่าสวยนะคะพี่นะนี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่300บาทค่ะ30ค่ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่เนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินพิมพ์พ่อปานค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่300บาทจ้ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าขอเน้นย้ำนะพี่นะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่แม่บ้านนะคะพี่ขาพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะพี่1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ขาหมายเลข31ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่31นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋านี่ค่ะนี่เป็นหมายเลข31ค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋ารูปหล่อเก่าๆค่ะพี่เป็นหล่อโบราณแบบเขาเรียกรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะด้านหลังมีแบบนี้ค่ะพี่วอแหวนกับจอจานแล้วก็มีเขียนชื่อหลวงพ่อเงินค่ะใต้ฐานนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข31 300บาทค่ะ32ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋า ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เป็นเหรียญปี 2516 นะคะพี่จ๋า หลวงปู่โต๊ะเก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่โต๊ะแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะหมายเลขที่33ค่ะพี่เป็นพระสันนะคะพี่ขา พระสันเนื้อดินหลวงพ่อกวยค่ะพี่ เบาๆนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นเนื้อดินเก่าๆค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะพี่พิเศษสำหรับวันนี้นะคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ เป็นพระสันนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยค่ะแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะหมายเลข34ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ขามาในเลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายพร้อมการเลี่ยมเก่าๆเลยค่ะพี่ พี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะหมายเลขที่35ค่ะพี่พิมพ์เส้นด้ายในเลี่ยมเช่นกันค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่นะ สำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะพี่ขา1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ขาแม่บ้านนะคะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นหมายเลข35เก่าสวยค่ะ300 บาทค่ะ36เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะพี่ขาพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ นี่นะคะเขาเขียนว่าเนื้อ พระบูชากรุเก่าค่ะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะคะพี่จ๋าแบ่งปันเลยพี่ที่300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 4องค์ 1,000 นะคะพี่จ๋า สำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะพี่ขา300 บาททุกรายการค่ะพี่2องค์500 บาทค่ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะพี่น่าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ขา084-915-8065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า